สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญชิสา อุสมาค่ะ รหัสนักศึกษา หกสี่สองศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง ค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำคลอดค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ จะเปิดเซตทำคลอดด้วยหลัก Aseptic Technique ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นการจัดวางอุปกรณ์ตามลำดับการใช้งานค่ะ โดยชิ้นแรกนะคะจะเป็น Sponge Forceps ค่ะ สองนะคะ clamp ตรงค่ะ สาม clamp โค้งค่ะ สี่นะคะจะเป็น Umbilical Cord ค่ะ และห้านะคะจะเป็น Forceps สำหรับ Flushing ค่ะ พร้อมกับจัดอุปกรณ์ที่อยู่ในถ้วยใบใหญ่นะคะ ให้สะดวกต่อการหยิบจับและใช้งานค่ะ โดยประกอบไปด้วยสำลีสำหรับ flushing แม่ค่ะ สำลีสำหรับเช็ดตาทารก สำลีสำหรับเช็ดสายสะดือ และยังมีลูกสูบยางแดงค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการเตรียมน้ำยาโคเฮกซิดีนค่ะ เทลงไปในสำลีถ้วยเล็กค่ะ และ normal saline ค่ะ เทลงไปในสำลีถ้วยเล็กที่เหลือหนึ่งถ้วย และสำลีถ้วยใหญ่ค่ะ ก็จะเสร็จสิ้นกันไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนแรกก็คือการเปิดเซตด้วยหลัก Aseptic Technique ค่ะ และขั้นตอนต่อมานะคะ จะเป็นการเตรียมตัวเพื่อการคลอดค่ะ โดยผู้ทำคลอดนะคะ จะต้องใส่แมส face shield นะคะ พร้อมกับรองเท้าบูทค่ะ ค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนการใส่แมส face shield แล้วนะคะ พร้อมกับใส่รองเท้าบูทนะคะ ผู้ทำคลอดนะคะ จะต้องไปฟอกมือของตัวเองให้สะอาดค่ะ จะทำการสวมเสื้อกาวนะคะ โดยใช้ Aseptic Technique ในการใส่เสื้อกาวค่ะ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อโรคนะคะ และจะมีเซอร์นะคะที่คอยช่วยผูกเชือกด้านหลังให้ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการใส่ถุงมือ sterile นะคะ โดยผู้ทำคลอดนะคะจะใช้มือซ้ายหยิบถุงมือ sterile ด้านขวา ตรงบริเวณริมพับปลายด้านในค่ะ สอดมือขวาลงไปในถุงมือ โดยต้องคอยระมัดระวังไม่ให้ผิวหนังหรือสิ่งอื่นใดนะคะ สัมผัสด้านนอกของถุงมือค่ะ เพราะจะทำให้เกิดการปนเปื้อนเชื้อโรค และใช้มือขวานะคะ หยิบถุงมือด้านซ้าย โดยสอดนิ้วเข้าไปในระหว่างริมปลายถุงมือที่พับลงมา สอดมือซ้ายเข้าไปในถุงมือปราศจากเชื้อ โดยต้องระวังไม่ให้เกิดการสัมผัสด้านนอกของถุงมือค่ะ ต่อมานะคะขั้นตอนของการเตรียมทำคลอดค่ะ พยาบาลผู้ทำคลอดนะคะ จะใช้สายยางรัดคอร์ดนะคะ ใส่ไปที่กรรไกรเข็มคอร์ดนะคะ เพื่อใช้ในการรัดสายคอร์ดค่ะ พร้อมกับส่งผ้ารับเด็กนะคะ ให้เซอร์ไปวางใน Radiant Warmer ก่อน สิบห้า นาทีค่ะ ขั้นตอนการทำความสะอาด หนึ่ง ฟอกจากบริเวณหัวหน่าวขึ้นไปทางหน้าท้อง สอง ฟอกหน้าขาด้านใกล้ตัวตั้งแต่โคนขาไปถึงสองส่วนสามของขาท่อนบนและแก้มก้น สาม ฟอกหน้าขาด้านไกลตัวตั้งแต่โคนขาไปถึงสองส่วนสามของขาท่อนบนและแก้มก้น สี่ ฟอกแคมใหญ่และแคมเล็กด้านไกลตัวจากด้านจากข้างบนลงมาข้างล่าง ห้า ฟอกแคมใหญ่และแคมเล็กด้านไกลตัวจากข้างบนลงมาข้างล่าง และ หก ฟอกบริเวณตรงกลางจากคลิตอริสลงมาถึงรอบรูทวารหนัก วิธีปูผ้าทำคลอด หนึ่ง สวมปลอกขาด้านใกล้ตัวของผู้ทำคลอด สอง สวมปลอกขาด้านไกลตัวของผู้ทำคลอด สาม ปูผ้ารองก้น ขั้นตอนนี้อาจจะพูดให้แม่ช่วยในการยกก้นได้ค่ะ และ ห้า ปูผ้าปูหน้าท้อง วิธีการทำคลอดศีรษะ ผู้ทำคลอดช่วยทำคลอดศีรษะโดยใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนางของมือข้างที่ไม่ถนัด กดบริเวณใต้ท้ายทอยของศีรษะทารกไว้ เพื่อไม่ให้เงยศีรษะเร็วเกินกว่ากำหนด หรือให้ทารกเอาส่วนที่เล็กที่สุดออกมาก่อน และมือข้างที่ถนัดกดผ้าสำหรับ save perineum รวบเนื้อและผิวหนังบริเวณฝีเย็บไว้ และยันเพื่อไม่ให้ศีรษะทารกเงยขึ้น ผู้ทำคลอดเช็ดตาทารกทั้งสองข้างด้วยสำลีชุบ normal saline ที่เตรียมไว้ พร้อมกับเคลียร์ airway ทางเดินหายใจทารกโดยดูดมูกในปาก จมูก และลำคอเด็กด้วยลูกสูบยางแดง ตรวจดูว่าสายสะดือพันคอหรือไม่ ถ้าพันคอรอบเดียวไม่แน่นมากให้จับสายสะดือพาดพ้นศีรษะทารก ถ้าพันคอสองรอบให้ artery สองตัว clamp cord ใช้กรรไกรตัดสายสะดือแยกจากกันเพื่อไม่ให้รัดคอทารกค่ะ วิธีทำคลอดไหล่ ใช้มือทั้งสองข้างจับบริเวณขมับทั้งสองข้างของทารกไว้ แล้วโน้มศีรษะทารกลงข้างล่างตามทิศทางของช่องเชิงกรานอย่างนุ่มนวล จนเห็นซอกรักแร้ ให้ช่วยคลอดไหล่ล่างโดยโน้มศีรษะทารกขึ้นประมาณ สี่สิบห้า องศากับแนวดิ่ง การตัดสายสะดือทารก ใช้ cord clamp ตัวแรกที่คล้องด้วยยางรัดสายสะดือ คีบที่สายสะดือห่างจากหน้าท้องทารกประมาณ สอง เซนติเมตร โดยอย่าให้ปลาย cord clamp ยื่นไปมาก ตัวที่สอง คีบห่างจาก cord clamp ตัวแรกประมาณ สาม เซนติเมตร โดยให้รีดสายสะดือก่อน clamp ตัวที่สอง ใช้สำลีชุบคลอเฮกซิดีน เช็ดบริเวณสายสะดือก่อนจะทำการตัด พร้อมกับเกี่ยวยางรัด cord clamp บนสายสะดือ เสร็จสิ้นการทำคลอด ขอบคุณค่ะ